โปรโมชั่นดีๆแบบนี้หนูแถมให้คุณพี่เลยนะคุณพี่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ สำหรับด้านข้างนี่เลยเย่เนี่ยบอกเลยค่ะว่าดูอลังการมากๆแล้วก็ดูเท่มากๆเลยทีเดียวนะคะกับตัวซุ้มล้อนะคะขนาด6 นิ้วนั่นเองนะคะคุณขนาดยางนะคะก็จะอยู่ที่ 275/55 R20 หรือว่าขอบ 20 นั่นเองค่ะคุณพี่นอกจากนี้นะคะเราก็ได้ทำการนี่เลยครอบกระบะท้ายนะคะแล้วก็ใส่ตัวอักษร Ranger สีดำตรงนี้เข้าไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับน้ำพึ่งเช่นเคยนะคะจากช่อง Ford UNSEEN นั่นเองค่ะวันนี้น้ำพึ่งจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมนะคะกับชุดแต่ง NextGen Ranger Wildtrak 4x4 นั่นเองค่ะแน่นอนค่ะวันนี้เราไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มให้นะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะนะคะออกแนวแบบเท่ๆวันนี้ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟ Matrix LED นั่นเองนะและนอกจากนี้นะคะเราได้ทำการครอบรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนั่นก็คือนี่เลยเราได้ทำการครอบไฟหน้านะคะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีอักษร Ranger สีแดงตัดแบบนี้ให้ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเราได้ทำการติดตัวกันชนหน้านั่นเองนะคะเป็นตัวกันชนชุดแต่งนะซึ่งจะมีหลายทรงไม่ว่าจะเป็นตัว Y ตัวสปอร์ตนะคะมีหลากหลายทรงมากๆวันนี้นะคะเรียกได้ว่าเราแถมกันแบบจัดหนักจัดเต็มให้คุณพี่ทุกท่านเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดเลยกับโปรโมชั่นดีๆจากน้ำพึ่งนั่นเองค่ะสำหรับชุดครอบชุดนี้นะคะเราไม่ได้ทำการรื้ออันเก่าของคุณพี่ออกนะคะเราได้ทำการครอบอันใหม่ใส่เข้าไปนะซึ่งคุณพี่ก็ยังจะมีอันเก่าเนี่ยติดรถกับคุณพี่ตลอดเวลาเลยวันไหนเบื่อคุณพี่ก็แกะออกนะคะวันไหนคุณพี่อยากเปลี่ยนแนวคุณพี่ก็ใส่เข้าไปเลยนั่นเองนะคะนี่เรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนอกจากจะเป็นชุดแต่งแล้วนะคะพี่ยังสามารถแกะเก็บแกะเก็บแกะเก็บนะคะตามอารมณ์ของคุณพี่เลยนั่นเองนะสำหรับชุดแต่งชุดนี้นั่นเองค่ะนะถัดมาก็จะเป็นตัวกระจังหน้านี่เลยเราได้ทำการติดกระจังหน้า Raptor ให้นะคะกับตัวอักษรตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ FORD นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Ford เลยนั่นเองก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างนี่เลยเย่เนี่ยบอกเลยค่ะว่าดูอลังการมากๆแล้วก็ดูเท่มากๆเลยทีเดียวนะคะกับตัวซุ้มล้อนะคะขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะคุณพี่หลายๆท่าน request เข้ามาอ่ะน้องน้ำพึ่งแล้วนะพี่จะติด 10 นิ้วอ่ะอย่างเงี้ยได้ไหมติด 20 นิ้วได้ไหมไม่ได้นะคะคุณพี่มันจะดูใหญ่ไปนะคะนี่เลยเหมาะมากๆเลยขนาด 6 นิ้วกำลังดีนะคะในส่วนของซุ้มล้อนะคะนี่ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะและแน่นอนค่ะซุ้มล้อค่ะหนูมีให้คุณพี่เลือกหลากหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นแบบหมุดแบบเรียบแบบหยักแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนที่สนใจนะสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะถัดมานะคะก็มาดูกันที่แม็กยางกันบ้างดีกว่าค่ะนี่เลยแม็กยางนะคะก็จะมา พร้อมกับ Mac Oasis นั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำพึ่งก็จะมีให้คุณพี่ได้เลือกหลากหลายลายเลยอย่างเช่นเดียวกันนะคะพี่อยากได้ลายไหนนะสามารถ Request เข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของ Mac นะคะก็จะเป็นตัว Mac Oasis แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวลายสีเงินตัดแบบนี้นะทำให้ตัวล้อเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะนะเดี๋ยวเรามาชมกันที่ขนาดยางบ้างนะคะสำหรับขนาดยางนะก็จะอยู่ที่ 275/55 R20 หรือว่าขอบ 20 นั่นเองค่ะคุณพี่นะคะท่านไหนที่สนใจนะคะอย่าลืมค่ะ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยเนาะแล้วนอกจากนี้เราก็มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยลิ้นพันกันแล้ว เดี๋ยวมารอชมโปรโมชั่นกันท้ายคลิปค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวน้ำพึ่งจะพาคุณพี่นะคะมาชมนะคะด้านหลังรถกันบ้างนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่านี่ก็จัดเต็มอย่างเช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เราได้ทำการติดชุดกันชนเหล็กเข้าไปแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงเลยนั่นเองนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่แล้วก็ยังมีนี่เลยครอบไฟท้ายนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยเราได้ทำการครอบรอบคันให้สำหรับคุณพี่แล้วนะคะรับประกันเลยค่ะว่ารถคุณพี่เนี่ยมีคิ้วมีจมูกมีสันดั้งที่ชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ได้ทำการนี่เลย ครอบกระบะท้ายนะคะแล้วก็ใส่ตัวอักษร Ranger สีดำตรงนี้เข้าไปให้ด้วยนะคะทำให้รถของคุณพี่เนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และแน่นอนเลย4x4 สังเกตยังไงสำหรับตัว Wildtrak นี่เลยค่ะ เขาจะมีตัวอักษร 4x4 ตรงนี้ให้คุณพี่ด้วยนั่นเอง ตากล้องวิ่งตามไม่ทันแล้ว ขยับมุมซ้ายมุมขวานี่เลยสังเกตง่ายๆเลย รุ่นไหนคือ Wildtrak 4x4 นี่ค่ะคุณพี่สังเกตตรงนี้นะคะ 4x4 เท่ากับอะไรคะ 8 ไม่ใช่นะคะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะเท่ๆสวยๆแบบนี้นะคะท่านไหนที่สนใจนะคะอย่าลืมค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ช่อง Ford UNSEEN นะคะหรือติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Ford เพชรเกษม 77 นั่นเองนะคะ นี่นอกจากนี้แล้วนะคะหนูก็ยังมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโปรดาวเริ่มต้นวันนี้นะคะ กระซิบบอกเบาๆ ดาวเริ่มต้นแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีเนี่ยของสมนาคุณนะคะของแจกของแถมแล้วก็ ในส่วนของชุดแต่งนะคะอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านไหนที่อยากจะแต่งแบบไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาคุยกันได้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างนะคะให้คุณพี่ได้ชมกันนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้ำพึ่งต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะกับนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะฝากคุณพี่ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่งนะคะให้เซลล์ตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะคะฝากติดตามกันด้วยค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ